สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน มาพบและเจอกันกับสาวดำกันอีกนะคะทุกวันทุกวันทุกวัน วันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม พศ 2563 ทีมเก้าสาวฮานอยนะคะก็ให้โชคให้ลาภแฟนคลับถูกทุกวันนะคะแฟนคลับที่ติดตาม ทีมของ ทีมเก้าสาวฮานอยเป็นประจำก็จะถูกทุกวันนะคะเพราะว่ามันมีหลักฐานชัดเจนเนาะ ค่ะเมื่อวานนี้ก็เข้ากันไป เต็มๆหลายท่านนะคะ97 35 53นะคะ มีเข้ากันเยอะ5665นะคะ ทีมเก้าสาวฮานอยก็จะให้มาแม่นมากเลยทีเดียวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะแฟนคลับจ๋า สาวดำพารวยก็จะได้มีกำลังใจนะคะ ไป หาตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากแฟนคลับกันเป็นประจำนะคะ คนเรานั้นทำอะไรถ้ามีกำลังใจมันก็จะฟันฝ่าอุปสรรคได้ทุกอย่างเนาะ ทีนี้เราก็มาให้กันเลยนะคะเพราะว่าแฟนคลับรู้อยู่แล้วเนาะว่าใครให้มาบ้างเนาะใครให้มาอะไรมาบ้างเมื่อเพราะแฟนคลับจะดู สาวดำเช็คดูนะคะแฟนคลับดูแล้วก็ มีการพิมพ์ ไอ้เขาเรียกอะไรคอมเมนต์มา ใต้คลิปเนี่ยนะคะสาวดำก็ไม่ต้องไอ้นั่นยากเลยเพราะว่ามีหลักฐานชัดเจน <laughs> แฟนคลับก็จะ เมมไว้เลยนะคะว่าใครให้มาบ้างอะไรยังไงน่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราก็บอกตัวเลขใหม่ไปเลยนะคะเพราะว่าแฟนคลับรู้อยู่แล้วเพราะว่า ทีมเก้าสาวฮานอยเนี่ยว่าให้แม่นขนาดไหนให้เข้าทุกวันขนาดไหน เข้ากันกี่คนเลขทั้งหมดจะมีเหลือไม่กี่ตัวนะคะหลังจากที่เราคัดแล้วส่วนมากมันจะตรงกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะแฟนคลับจ๋าเรามาเริ่มกันเลยจ้า แฟนคลับเตรียมปากกาเลยนะคะ น้องพรให้มาที่45 23 44 34น้องนา84 23เนี่ยก็ซ้ำกันอีกนะคะ67 42คุกกี้29 78 67เนี่ยก็ซ้ำกันอีกเห็นไหม23เนี่ยก็ซ้ำกันอีกเห็นไหมล่ะ น้องแตน67นะเห็นไหมซ้ำกันอีกแล้ว77 87 45เห็นไหมนะคะก็ซ้ำกันอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันถึงกลายเป็นเลขน้อยตัวเขาให้มาคน3หางก็มี4หางก็มีนะคะ อันนี้คือทีมเก้าสาวฮานอยนะคะ แล้วก็น้องบัว ให้มาที่87เนี่ยก็มีซ้ำกันอีกแล้ว67 24 32นะคะ พี่หนู พี่ลุงดิพี่ลุง54 57 77 23พี่หนู39 92 26 67 น้องแก้ว 47 23 87 77อะไรลูก ฮะ น้องสม 32 87 67 24ค่ะอะไรไปจะออกไปเหรอ ทีนี้สาวดำก็จะมาคัดนะคะ คัดว่าตัวเลข คัดว่ามันเหมือนกันใช่ไหมล่ะแล้วเราก็เอาไอ้ คัดออกมาว่าตัวเลขเหมือนกันเนี่ยรวมทั้งหมดแล้วมันมี เท่าไหร่เนี่ย วันนี้มีเลข36ตัวนะคะ ส่วนมากจะมีเลขซ้ำๆกันทั้งนั้นเลยนะคะเพราะคัดมามันก็จะมีไม่กี่ตัว6 7 6 7ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 9คนเนี่ยให้มา7คนเลยนะคะ6 7นะคะ2 3 1 2 3 4 5 6 2 3นี่ให้มา6คนเลยนะคะ8 7 1 2 3 4 8 7ให้มา4คน2 6 2 6 2 6อะไร2 6ให้มาคนเดียวนะคะ นี่ไม่เหมือนใคร2 4 1 2 3 4 5 6 2 4 6คนที่ให้มา4 8 1 2ให้มา2คนนะคะ29 29 1 2 3 29ให้มา3คนนะคะ47ให้มาคนเดียวนะคะ47กับ26ให้มาคนเดียวเนาะ25 25 25ก็ให้มาคนเดียวนะคะ แล้วก็77ให้มา3คน99ให้2คน39ก็ให้คนเดียวนะคะเราจดไว้57ให้มา3คนค่ะ คัดออกมาแล้วก็คัดออกมาแล้วทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเลขไม่เหมือนใครก็จะมี44กับ4 3 4นะคะเดี๋ยวหมดแล้วทั้งหมดมีแค่นี้ ทีนี้สาวดำจะอ่านให้ท่านฟัง ตัวที่เหมือนกัน นะคะก็จะมี6 7 2 3 8 7นะคะเริ่มใหม่นะเอาใหม่นะ6 7 2 3 8 7 2 4 4 8 2 9 2 5 7 7 9 9 4 5 5 7นะคะก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มี13ตัวนะคะ ทั้งหมดมี13ตัวนะคะ13ตัวที่เหมือนกันนะคะ เราก็ ซื้อเอา13ตัวนี้ดีกว่าเนาะสาวดำว่า <laughs> ก็แล้วแต่ท่านนะ13ตัวนี้มันเหมือนกันนะเนาะ จะมีเลขที่ไม่เหมือนให้มาไม่เหมือนไม่มีตัวซ้ำให้เหมือนกันซ้ำนี่ก็จะมี3 4 4 4 4 7 2 6 3 9 2 5 1 2 3 4 5มี6ตัวที่ไม่เหมือนใครนะคะ มีไม่เหมือนใครเลยก็มี3 4 4 4 4 7 2 6 2 5 3 9นะคะมี6ตัวนะคะ เลขที่ซ้ำกันเยอะมากเลยก็จะมี2 6 7 2 3 8 7 2 6 2 4 4 8 2 9 4 7นะคะ แล้วก็77 99 39 45 57นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะ ไปทำงานหาทำคลิปขับรถออกจากบ้านไปโน่นไปนี่โน่นนี่นั่นเนาะ ไปโน่นไปนี่ไปทำคลิปนี่แหละค่ะไม่ได้ไปไหนค่ะ ไม่ได้ไปไหนนะคะนอกจากไปทำคลิป ตอนนี้ออกจากบ้านได้ก็คงจะดีนะคะ ก็จะไป ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ไม่มีจะทำไงได้เราอยู่คนเดียวเนาะจะไปไหนมาไหนเราก็ต้องไป ขับรถตลอนไปค่ะ ไม่มีเพื่อนพูดเพื่อนคุยแล้วนอกจากโตโต้ <laughs> พี่สาวดำก็เอาจ้ะอ๋อมีแฟนคลับ อะไรน่ะพี่สาวดำคะแม่ค่ะ จ้ะ มีแฟนคลับถามมาเยอะแยะเลยค่ะเรื่องหวย เรื่องตัวเลขของแม่สมุทรปราการนะคะ แม่สมุทรปราการ จะให้มาตอนประมาณ งวดนี้ท่านให้ออมสินด้วยนะคะท่านโทรมาบอกแล้วท่านจะส่งให้วันนี้ค่ะแต่ว่า ตอนที่สาวดำพูดอยู่เนี่ยยังไม่ได้ส่งให้นะคะ แล้วแม่ส่งมาให้ปั๊บสาวดำก็จะลงให้แฟนคลับทันทีนะคะ น่าจะไม่เกิน วันนี้หรือพรุ่งนี้นี่แหละค่ะแต่ท่านบอกแล้วว่าจะส่งให้วันนี้ นะคะขอให้แฟนคลับ ใจเย็นๆนะคะไม่ต้องห่วงแม่ให้อยู่แล้วนะคะ งวดที่แล้วแม่ก็ทำไอ้นั่นน่ะแม่ทำหวยไอ้ออมสินน่ะ เข้านะคะแต่ทีนี้ไม่ได้เอาลง นะคะไม่ได้เอาลง เพราะว่าแม่บอกว่าไม่ต้องลงหรอกลูก ไม่ต้องลงหรอกลูกเดี๋ยวแฟนคลับเขาจะ ซื้อกันหลายแบบ เดี๋ยวแฟนคลับเขาจะงง ถ้าว่าใจตัดใจสาวดำว่างวดที่แล้วน่ะสาวดำพูดกับแม่ว่าแม่ก็น่าจะลงไปเลยนะเผื่อบางคนเขาซื้อก็เผื่อบางคนเขาถูก ถ้ามันไม่ถูก ถ้าถูกทั้งสองหวยก็ยิ่งดี แต่ถ้าไม่ถูกสองหวยก็อาจจะถูกหวยใดหวยหนึ่งก็ได้สาวดำว่า <laughs> แม่ก็บอกไม่ต้องหรอกลูก ลงหวยใหญ่ก็หวยใหญ่ไปเลยไม่ต้องเอาหลายหวย ปรากฏว่าหวยใหญ่แม่ ไม่เข้างวดที่ผ่านมาน่ะแต่ไปเข้าหวยออมสิน แล้วก็เข้าหวยธกส.อีกด้วย <laughs> นะคะ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้แฟนคลับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอย่าไปปักใจว่าเราจะ เชื่ออันไหนอันหนึ่งมันจะหงายเงิบนะคะถ้าหงายเงิบแล้วก็เหมือนงวดที่แล้วเห็นไหมคะ เราก็โอ้ยมั่นใจแต่เราก็ทุ่มเทเลยนะคะตัวหนึ่งเกือบ นี่สาวดำพูดเห็นกับตานะ ตัวหนึ่งหลายหมื่นเลยอ่ะไอ้4774เนี่ย นะคะแล้วสาวดำก็ได้พูดในลงในคลิปนะว่า ไม่มีอะไรแน่นอนแฟนคลับจ๋าไม่มีใครเป็นเทวดาที่จะ รู้ หมายความว่า ทั้งคนทำสูตรทั้งเราเจ้าคอยผู้ที่ซื้อนี่แหละก็ไม่มีใครรู้สักคนค่ะว่าหวยจะออกตัวไหน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทาง ล้วนแล้วแต่เป็น แนวทางทั้งนั้นนะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มีได้มีเสียมีถูกมีผิดนะคะ แต่ทีนี้ว่าเราจะไปเจาะจงฟันธงทุ่มเทจนโอ้ยตัวหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นแล้วพอมันไม่ออกมามันจะหงายเงิบมันนั่งว่าจังสิเนาะสาวดำพูดอย่างนี้นะแล้วก็พูดด้วยความจริงใจนะคะว่าเราอย่าไปปักใจของใครคนใดคนหนึ่งเสียจนเกินไป นะคะ ถ้าล้มหงายเงิบแล้วก็ก้นขี้ทังเนาะเพิ่นเอิ้นภาษาบ้านเฮาเนาะล้มทั้งยืนจังซี่นะก้นขี้ทังล้มทั้งยืนนี่ก็หมายความว่า หวังมากแล้วก็หวังมาก หวังมาก ล้มทั้งยืนนะคะบ่ถือจังซี่ล่ะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นให้มานั่งก็สิลงค่ะแฟนคลับจ๋า จ้ะ อีหยังก็ตามมันเกิดได้หมดล่ะค่ะ ผู้จังหนึ่งซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็เอาทิ้งไว้ทั่วแหละเอาวางไว้ตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้สนใจ ซื้อไปงั้นแหละ บางคนเข้ามาขยันขยอให้ซื้อก็ซื้อไปงั้นแหละโดยที่ไม่ได้ไปใส่ใจอะไรถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่คนที่ซื้อบางท่านซื้อโอ้ยซื้อเป็นเข่ง ซื้อเป็นตะกร้าเลยก็มี สมัยก่อนน่ะสาวดำนี่แหละจ้ะซื้อเป็นตะกร้าเลยสมัยดังๆสมัยมีงานแสดงทุกวันสองรอบบ่ายค่ำสมัยก่อนมันจะมีโรงหนังเนาะ มีโรงหนังประจำทุกจังหวัดเข้าโรงหนังนี่ภาคใต้นี่ให้ว่าทุกโรงหนัง ทางอีสานเราก็มาเข้าหลายหลายโรงหนังเหมือนกันกับสมัยก่อนมันจะมีโรงภาพยนตร์โรงหนังด้วยนะคะวงดนตรีก็จะเข้าเล่นถ้าวงไหนดังที่สุดนะคะถึงจะได้เข้าเล่นในเข้าแสดงในโรงหนังอะสมัยก่อนเนาะ กับสาวดำก็ไม่รู้จากหลังหัวใต้ดงใต้ดินแล้วไม่รู้เรื่องกับเขาเลยก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่แหละ นะคะ ตั้งแต่สมัยมันมี7ตัว <laughs> นะคะ ซื้อใส่ไว้เป็นเข่ง นะคะ ซื้อโอ้ไม่ใช่ซื้อหลักหมื่นกับซื้อหลักหลายแสนเลยแหละซื้อ ส่วนมากซื้อแล้วก็ไม่ค่อยได้ตรวจด้วยแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอย่างเงี้ยแหละ เป็นกับสาวดำที่ผ่านๆมาก็เล่าแฟนคลับฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ ว่าที่พูดนี่เป็นความจริงจากตัวสาวดำเนี่ยที่เป็นแบบนั้นจริงซื้อเยอะมากลอตเตอรี่ ซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อแล้วก็ไม่ตรวจซื้อแล้วก็ตรวจแต่ว่าไอ้2ตัวท้าย2ตัวอะไรแค่นี้แหละ ดูผ่านๆก็แบบคล้ายๆว่าซื้อด้วยความสนุก อะไรประมาณนี้จ้ะสนุกซื้อสนุก อย่างนั้นแหละจ้ะ ก็ขอทุกท่านโชคดีนะคะที่พูดมาก็เตือนสติให้สติ นะคะ เตือนสติให้สติอย่าไปทุ่มเทมากจ้ะ นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะช่องสาวดำพารวยเป็นเพียงช่องแนะนำเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางนะคะเป็นสื่อกลางแนะนำแนวทางให้ท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อ สลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันทุกชนิด นะคะทุกๆช่องก็จะพูดเหมือนกันให้ความคิดเห็นเหมือนกันให้สติเหมือนกันนะคะแฟนคลับจ๋า ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็เป็นเศรษฐีได้นะคะ6 ล้านนะคะเสี่ยงไว้ ถ้ามีบุญวาสนาเราต้องได้แน่นอน ก็เหมือนสาวดำนี่แหละซื้อทุกวันซื้อเป็นเดือนแล้วเฝ้า3553ฮานอย <laughs> เมื่อวานนี้เกิดอาการไม่อยากจะซื้อมั่งเกิดอาการ เฉยๆ ดูสิ ก็เลยซื้อ50 บาทพอดูสิปกติจะซื้อ <laughs> 300 500ตัวเดียวเนี่ย <laughs> คือเมื่อวานนี้ได้50 บาท <laughs> เนี่ยมันก็เห็นกันจะอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะแฟนคลับจ๋าโชคดีจ้า